เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาว่ะตะกี้ตะกี้ผลลาวารอบนี้ผลน้ำแข็ง เอาเลยเหรอ ตามไปทุบครับ ทุบ เออโอ้โห combo โคตรแรง เอาดิ โอ้โห ไม่ตาย มันไม่ตาย มันรอดได้อย่างไรนี่ ขังมันไว้ โอ้ย ขังมันไม่โดน ทุบเลยละกันโลไปอีกหนึ่งครับ
ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ไอ ดี ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแต่ก็อยู่กับผมเองนะครับ Sharky เด้อแล้วในคลิปนี้นะครับก็จะเอาดาบในตำนานนะครับเอ้ยไม่ใช่ดาบสิมันเป็นค้อนครับค้อนในตำนานนะครับค้อนละฮาโลวีนนั่นเองอ่าแต่ช่วงนี้แม่งเกลื่อนเลยเออ trade ได้ปุ๊บเกลื่อนเกลื่อนเซิร์ฟเลยแม่ง <laughs> โอเคแล้วในวันนี้ผมก็จะเอาค้อนฮาโลวีนนะครับไปล่าค่าหัวกันนะนี่ก็จะมา combo กับผลแม่เหล็กผลไหม้เลยนะครับผลนี้นี่โกงเรื่องล่าค่าหัวโคตรๆเลยนะครับเราจะมา combo กับค้อน ดูซิว่า มันจะไหวหรือเปล่า ค้อนก็มี skill ประมาณนี้นะครับ skill Z ก็นี่ ลากศัตรูไปด้านหน้า skill X ก็ทุบครับ นี่ กระเด็นขึ้นฟ้าด้วย cooldown ก็เร็วอยู่นะครับถ้าตีธรรมดา damage เท่าไหร่วะเนี่ย สี่พันเจ็ด เออเดี๋ยวยังไม่ได้ตีบวกเลยนี่หว่าขอไปตีบวกดาบก่อนใช่ปะยังไม่ได้ตีบวกใช่ปะ ใช่ปะเอ้ยยังไม่ได้ตีบวกครับ โอเค มันใช้อะไร โอ้โห ผ้าพันแผลสี่ชิ้น โอเคครับเดี๋ยวไปเอาผ้าพันแผลแป๊บนึง จะได้ตีบวกดาบด้วย ผ้าพันแผลมาส่งแล้วครับ เรียบร้อยสี่ชิ้น ตีบวกดาบกันเลยครับ ดาบมันเพิ่ม damage เท่าไหร่วะ สิบเปอร์เซ็นต์หรอเฮ้ยเดี๋ยวไปลอง damage ดิ ตีธรรมดาอยู่ที่ เฮ้ย
เฮ้ย ตีไปโดนเฮ้ย เอ้า
ชิบหายค้อนเป็นไรวะ เออ สี่พันเจ็ดร้อย ครับ สี่พันเจ็ดร้อย ลองอัพ damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่พันเจ็ดร้อย เป็นเท่าไหร่ อุ้ย ห้าพันสองร้อย เพิ่มมา ห้าร้อย เอง บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เออ มันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เออ มันก็ไม่มากอะไรด้วยว่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอ่อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นขาดำก่อนแล้วกัน ลุยครับท่านผู้ชมครับ ไป ล่าค่าหัวกันเลยดีกว่า ไปครับวัยรุ่น อยู่นี่กันเพียบเลย เฮ้ย เปลี่ยนภาษา มาจ้า มาจ้า โอ้โห กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนเลยละครับ skill B ยกขึ้นไปครับ ลากมัน เฮ้ย ลากไม่ได้ ทุบ โป้ง ขังมันไว้ แปด เอ้า หมุน หมุนติด โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมหมุนไม่โดนรอบแรกลืมเปิดไฮคิกก่อนโธ่เอ้ย นี่ล่วงไปอีกหนึ่ง thank you หมุน โตเข้าไปทุบ นี่อ่ะ skill B ยกมันขึ้นไป ยกไม่ได้ ทุบเลยละกัน เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เฮ้ย มา มา โอ้โห มันเอ็มมาซะด้วย แม่ง skill B ผมยัง cooldown ไม่เสร็จ มา เอ้ย ก็มองขึ้นฟ้าอยู่นะ ทำไมมัน เอ้ย อะไร ทำไมมันพุ่งลงน้ำวะเนี่ย ชิบหายเกม เกมดี เข้าไปใกล้ๆมันครับ เข้าไปใกล้ๆยก โอ้โห ยกไม่โดน เสียดายจุง หลบ เข้าไปทุบ โอ้โห มันยังมีฮาคิ สังเกตอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมผม ผมขาดำกลับหลังตลอดเลยวะ เอาดิ เอามึงลงมา มึงลงมา แม่งเอ้ย หลบแบบดิจิตอล รอ skill B เรา cooldown เสร็จก่อนครับ skill B นี่ตัว เอ็ม วี พี เลยนะ skill B B อ๋อ อะไรของกูวะเนี่ย แล้วขาดำกลับหลังอีก โอ้โห ชิบหายแล้วกู ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้ว เฮ้ย แม่ง แต่ skill Z ขึ้นไปตามมันแต่ไม่ได้
เอาดิครับ เอาดิครับ ขังมันไว้ ขังไม่โดน เฮ้ย เอาดิ
ทุบ โต skill B
ตามไป skill V ทุบ
โคตร combo คอมจอย เอาว่า สวนได้เฉยเลย อย่างตึง เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดว่ะ ไปครับ ไปฆ่าคนที่ตีเจ้าทะเลต่อ <laughs> มาครับ ผมจะพุ่งกลับหลังอีกหรือเปล่าวะเนี่ย ขาดำกูยิ่งรั่วๆอยู่
ไอ้นี่ปิด พี วี พี ยัง เฮ้ย
โอ้ยไม่มีขาดำตามไปทุบเอ้ยแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่ครับ
โอ้ โป้งเอ้า ไม่โดน
ตามไงทันนะทีเนี้ย เอ้ามันตกน้ำตายอะไรวะ
ทุบเข้าไปกลางตัวนี่แหละ โดนหรือเปล่าไม่รู้ กูถอยก่อน
ไอ้นกตัวนี้เราฆ่ายัง ปิด พี วี พี อยู่ ไอ้หมอนี้เราฆ่ายัง ทุบเข้าไปเอ้ยยังไม่ได้ปิด พี วี พี
ทุบเข้าไปโป้งล่วงไปอีกหนึ่ง
ครับสวยเลยสวยเลยอย่างงี้ ออกมาก่อนออกมาก่อน เข้าไปอีก มันเรื่อยๆอะไรสี่แสนแล้วครับ
ทุบเข้าไป กระบองไคโดนี่แหละตีเจ้าทะเลโคตรแรง ถ้าใครไม่มีสามดาบ วี สองอะนะ แนะนำเลย
skill B
ใกล้ตายยังเหลือสองแสน
เออ เออเหนื่อย ยิงอุ้ยหลบหลบไม่ทันชิบหายเหล เฮ้ย อะไรวะ เต็มหน้าเลยตะกี้นะ ชิบหายไปทันไหมน่ะทันอยู่เกาะเกาะจะจมก็ห้านาที เอ้ยตายไปแล้วอ่ะที่อะไรอ่ะ คนในเซิร์ฟมันจะพิมพ์บอกไหม tier หนึ่ง โอ้โห tier หนึ่งว่ะ เอ๊ะ กูไม่เก็บดีกว่าถ้าจะเกลือขนาดนั้น ยิง ใครอยู่ในการ พี วี พี ไม่รู้ตะเกียน่ะ ฮ่าเจอตัวแล้วครับเอ้ย ชิบหาย ลืมไปไม่ได้ใช้ค้อน ตามไปทุบก็ล่วงไปหนึ่งครับ เอาล่วงไปอีกหนึ่งครับ ลืมไป ย้ายเซิร์ฟมากูก็บวกเลย ลืมเปลี่ยนเป็นค้อนเลยทีนี้ บ้าน่ะ โอ้โห เผ่าบิง วี หนึ่ง เนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าจริงๆ skill B เปิดไปก่อนครับ ตามไปทุบ อืม ทุบด้วยผลต่อ อ้าว ไม่โดน เฮ้ย จะไปไหน ทุบ เอ้ย ไม่โดน เฉียดตูดมันไปนิดเดียว skill B ยกขึ้นมันขึ้นไป ตามไปทุบครับ อืมล่วงไป สวยครับ สวย เฮ้ย มังกือ ว่าจะได้หรือ มาต่อเลยเราอะ เปิดด้วย skill B ครับ ตามขึ้นไปทุบ ไม่โดน ทุบ ขังมัน อ้าว ขังไม่โดน ลากมันไป โซไปทุบครับ เอ้ย เอาเฮ้ย นึกว่าตายแล้ว เออ ล่วง ได้มาอีกหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ทุบเข้าไป อืม เป็นไงล่ะ เจ็บปะเล่า อัดหน้า ไม่ไม่มันไม่ตายวะ ทุบ ทุบ โอ้ไม่โดน ทุบ แม่งมีฮาคิสังเกตอีก เอ้ย ไม่ไง ขังกันไว้ ขังไว้ไม่โดน ปั่น โอ้โห ปิดฉาก เรียบร้อยลาก่อนประคำโป๊ะ กลายเป็นโกโก้คัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาว่ะตะกี้ตะกี้ผลลาวารอบนี้ผลน้ำแข็ง เอาเลยเหรอ ตามไปทุบครับ ทุบ เออโอ้โห คอมโบโคตรแรง เอาดิ โอ้โห ไม่ตาย มันไม่ตาย มันรอดได้อย่างไรนี่ ขังมันไว้ โอ้ย ขังมันไม่โดน ทุบเลยละกัน โลไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห อย่างมันน่ะ อย่างมันเลย เอาหมดแล้วเหรอ โอ้โห อย่างสุด โอเคครับท่านผู้ชมครับ <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปยาวมากๆแล้ว โคตรมันเลยครับ ค้อนวันนี้ ก็ค้อนมันก็ไม่แรงมากนะครับ ส่วนมากก็ผลปีศาจแหละแม่งแรงเออโอเค ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะครับ อยากให้เล่นอ่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะ ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบายครับ